มาดูกันว่า 1 วันนี้กับไมค์ Hollyland Lark M2S นั้น ผมเอาไปทำอะไรบ้างครับ ไมค์ตัวนี้นะครับคือไมค์ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับจากทาง Hollyland นะครับซึ่งเล็กมากเบามากเล็กที่สุดเท่าที่ผมเคยใช้ไมค์มาเลยนะครับ ตัวนี้น้ำหนักเพียงแค่ 7 กรัมเท่านั้นนะครับ เล็กจริงๆ ทนทานมากๆ ที่สำคัญคือมันเล็กแล้วก็ซ่อนง่ายมากๆนะครับ
ซ่อนได้ทุกที่ไม่สะดุดตาแน่นอน เพราะดีไซน์ใหม่ของเขานั้นออกแบบมาเพื่อซ่อนโลโก้โดยเฉพาะครับ ช่วยให้การเก็บเสียงในระหว่างวันนั้นง่ายยิ่งขึ้นครับ มาดูความแข็งแรงทนทานของเจ้าตัว Hollyland Lark M2S กันหน่อยนะครับ ตัวนี้นั้นทำด้วยโครงสร้างลวดไทเทเนียม แม้จะออกกำลังกายหนักๆ หรือเคลื่อนไหวเร็วๆนะครับ หนีบไว้ไม่มีหลุดแน่นอนนะครับ
ไม่มีหลุดครับ ติดหนึบครับ ดู
เห็นเล็กๆแบบนี้นะครับ เล็กพริกขี้หนูครับ ชัดเจนด้วยคุณภาพเสียงระดับไฮไฟให้การบันทึกเสียงระดับมืออาชีพจริงๆครับ
มากันที่ฟังก์ชันการตัด noise cancelling ของเจ้าตัว Hollyland Lark M2S กันบ้างนะครับ ตัวนี้นั้นบอกเลยว่าเจ๋งมากครับ เดี๋ยวมาลองดูกันครับ เป็นไงครับ ลองฟังเสียงดูครับ แตกต่างไหมครับ เนียนไหมครับ เสียงรอบข้างรถเยอะมากครับ ฟังดูครับว่าเสียงมันเจ๋งขนาดไหนครับ มากันที่ระยะรับส่งของเจ้าตัว Hollyland Lark M2S กันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับระยะรับส่งได้ไกลนะครับ สูงสุดได้ถึง 300 เมตรกันเลยครับ
Hollyland Lark M2S นะครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายมากครับ แค่เสียบปุ๊บก็ใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องตั้งค่าอะไรให้มันยุ่งยากวุ่นวายครับ ใช้ได้ทั้งกับกล้องโทรศัพท์มือถือ แล้วก็แท็บเล็ต การใช้งานนะครับ ตัวนี้ใช้งานต่อเนื่องได้ 30 ชั่วโมง รวมเคสชาร์จนะครับ และยังใช้งานได้สูงสุด 9 ชั่วโมง ต่อการชาร์จ 1 ครั้งครับ แถมชาร์จไวเพียงแค่ 1 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นครับ และเซตที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็คือ Hollyland Lark M2S Mini Combo ครับ เซตนี้เอาอยู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นสายท่องเที่ยว สาย Vlog หรือว่าจะไปทำเป็น ASMR ก็ได้นะครับ สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่ร้านกล้องชั้นนำทั่วประเทศครับ หรือติดต่อไปที่เพจ Hollyland Thailand นะครับ หรืออีกหนึ่งเพจนั่นก็คือ The Digital STM ครับ